พรรคก็ต้องมองถึงผลประโยชน์ของของพรรคสูงสุดนะครับว่า
ค่ะ
ใครที่จะลงในนามพรรคหรือไม่ลงในนามพรรคเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์สูงสุดของของพรรคและของประเทศนะครับ
ค่ะ
นี่คือหลัก ที่ผ่านมาในกรณีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับทักษิณได้เขียนจดหมายได้ทำคลิปวิดีโอนะครับยิ่งลักษณ์ก็ทำเพื่อที่จะสนับสนุน คนของตัวเองเข้าข่ายการครอบงำนะพรรคการเมืองและนักการเมือง ซึ่งพรบเลือกตั้งเขียนไว้อยู่แล้ว เขียนไว้ทำไมเพื่อที่จะ จัดการกับขบวนการแบบนี้สั่งงานจากต่างประเทศแบบนี้เพราะมีประสบการณ์ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องของการแข่งขันเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับซึ่งกำลังเป็นประเด็นไฮไลท์เลยนะครับเถียงกันไปเถียงกันมาใครจะลงพลตำรวจเอกจักรทิพย์นะฮะทยงนะชฎาจะลงชัชชาติจะลงหญิงหน่อยจะลงตกลงยังไงทักษิณก็จะส่งคนลงตกลงมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงปรากฏการณ์
อ๋อเขาก็
ผู้ว่า
เสนอตัว ที่จะ ให้ประชาชนกรุงเทพเลือกครับ
อือฮึ
ก็แค่นั้นเองไม่ได้มีไม่ได้มีอะไร
แล้วจะลงในนามอิสระหรือว่าจะต้องให้พรรคสนับสนุนหรือว่าเป็นมติพรรคในการส่งตัว
ก็ ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับคือเขาแสดงเจตจำนงว่า สนใจที่เป็นตัวเลือกนะครับ
อืม
ส่วนในแผนงานที่จะทำให้การรับเลือกเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันว่า สำหรับเขาเองเขาจะจะไปทางไหนนะครับผมมี
อืม อืม
ความเป็นพรรคอยู่ก็ต้องมาระมัดระวัง
อืม
นะครับในการที่จะจะขับเคลื่อนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ที่ต้อง ต้องระมัดระวังพอสมควร
แล้วอย่างงี้ได้คุยกับผู้ใหญ่ในพรรคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ก็เรียนครับคือเอ่อเมื่อเมื่อ คนในครอบครัวผมเสนอตัว
อืม
นะครับผมก็ต้องเอ่อเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับให้เพื่อขออนุญาตนะครับเป็นมารยาททางการเมือง
ค่ะ
นะครับ ส่วน ในความเหมาะสมที่พรรคจะเลือกใครนั้นเป็นเรื่องของพรรคครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทางการเมือง
อืม
โดยตรงนะครับพรรคก็ต้องมองถึงผลประโยชน์ของของพรรค สูงสุดนะครับว่า
ค่ะ
ใครที่จะลงในนามพรรคหรือไม่ลงในนามพรรคเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์สูงสุดของของพรรคและของประเทศนะครับ
ค่ะ แต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีชื่อของคุณจักรทิพย์อยู่แปะอยู่ตรงนี้เนี่ยมองว่าพรรคสนับสนุนอยู่เบื้องหลังตรงนี้มันจะเป็นการไปแข่งคะแนนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของพลังประชารัฐ
ครับคือถ้าถ้าเอาข้อเท็จจริงมามามาพูดกันนะครับการสนับสนุนก็เป็นสิ่งที่คนพูดกันในในในสื่อมวลชนเฉยๆนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
พรรคยังไม่ได้แสดงไม่ได้มีการประชุมเลยยังไม่ได้มีการ
อืม ค่ะ
ประชุมคณะกรรมการสรรหานะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งที่เป็นเลือกตั้งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยพรรคต้องมีกระบวนการสรรหานะครับหรือว่า
ค่ะ
ทางพรรคเอง กรรมการบริหารมองแล้วอาจจะมองว่า มีความเสี่ยงนะครับเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ใหญ่มีคนจับตามองเยอะเดี๋ยวจะมีปัญหาในการตีความอะไรต่างๆนะครับไม่อยากเอาการบริหารจัดการประเทศมามาเกี่ยวข้องกับ
อืมอืม
การที่จะมีปัญหาทางกฎหมายอะไรต่างๆก็อาจจะ ไปทางออกเหมือนกับที่ ท่านหัวหน้าพรรคได้ได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของ ไม่ไม่ส่งใครในนามในนามของพรรค
อืม ค่ะ
นะครับเหมือนกับท้องถิ่น นี่เป็นแนวทางที่ก็น่าจะพอมองเห็นแนวทางอยู่
ในเชิงปรากฏการณ์แล้วนะครับสื่อได้มีการนำนะฮะ action นะเพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เคยพูดนะครับในวันเกษียณอายุราชการกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีการเลี้ยงส่ง บอกว่าจะมาสมัครลงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ในขณะที่ล่าสุดก็มีการประชุมนะครับสก ของพรรค พลังประชารัฐนะฮะ รัฐมนตรีนะฮะอย่าง ณัฐพล ก็มีการจะส่ง นะครับ ทชาชื่ออะไรทยาทชานะฮะซึ่งเป็นภรรยาของเขาลงเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร นะครับในส่วนของ เลือกตั้งท้องถิ่น นะครับก็ยังคงสับสนนะจะเลือกตั้งวันไหนอะไรยังไงนะฮะสอบจนะฮะก็จัดให้มีการ เลือกตั้งซ่อม นะครับแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ใหม่ก่อนนะแล้วก็จะมีการเลือกตั้งซ่อม นะครับในตอนนี้ฝั่งชัชชาติก็จะลงผู้ว่ากทมคือชุลมุนวุ่นวายเทศบาลก็บอกโอ้ยตกลงตัดสินใจเตรียมพร้อมเปิดตัวก็สนั่นหวั่นไหว สิ่งเหล่านี้นะฮะในเชิงปรากฏการณ์กำลังเกิดขึ้น นะในกรุงเทพมหานครมันเกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกจักรทิพย์เนี่ยได้ส่งสคส ไปให้คนกรุงเทพมหานคร มีการโพสต์ในเพจของลุงป้อมสนับสนุนพลเอกจักรทิพย์ ฝ่ายที่ต่อต้าน นะครับลุงป้อมพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เอาด้วยกับพลเอกจักรทิพย์ต่อมาก็ลบ นะครับในขณะที่ ณัฐพลก็ นะดูแลสกมานานนะลงทุนไปแล้วเนี่ยนะก็จะ ส่งภรรยาของตัวเองลง ชัชชาติก็จะส่งลงทักษิณก็จะส่งลงแน่นอน นะครับแล้วก็ก้าวไกลก็จะส่งลงแน่นอนสกส่งลงทุกเขต นะฮะนั่นก็คงจะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะเรื่องการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็พูดกันไปต่างๆนานาใครจะลงพลังประชารัฐที่พลเอกจักรทิพย์ลงก็แตกกันเอง นะครับ ภรรยานะฮะของณัฐพลนะซึ่งเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเนี่ย ก็ถูกวิจารณ์บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยเพราะเป็นแกนนำกปปสคือไปพูดเป็น บนเวทีมาก่อนปราศัยมาก่อนนะครับบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ต่อต้าน ในขณะที่ชัชชาติยังเงียบในระหว่างนี้ เจ๊หน่อยก็เงียบแต่ที่แน่ทักษิณกำลังจัดทัพให้คนของตัวเองจัดทัพนะฮะลงกรุงเทพมหานครด้วยการเคลียร์เรื่องสสนะครับในกรุงเทพมหานครก่อนแล้วก็จะหาคน ลงในนามพรรคเพื่อไทย นะครับในเชิงวิเคราะห์ นะครับปรากฏว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น ปรากฏว่าตอนนี้ก็เปิดตัวสนั่นหวั่นไหวนะฮะคนก็มั่นใจว่าจะเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอบจ.ก็ปรากฏว่า กกต.ก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด สิบแปด จังหวัดนะครับแขวนไว้ทั้งหมด สี่สิบสี่ เลือกตั้งใหม่ทั้งหมด สิบแปด ที่เหลือก็ อยู่ระหว่างการจะพิจารณาจะใบส้มใบแดงใบเหลือง นะครับอีกอันหนึ่ง นะครับในเชิงงานวิเคราะห์นะครับทุกคนก็โอ้โหพลังประชารัฐจะรอดหรือเปล่าตกลงจะเป็นยังไงจะเอายังไงต่อนะณัฐพลก็บอกว่าถ้าสมมติว่าพรรคไม่ให้ลงก็จะลงเอง แตกหักกันไปข้างหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่าคนก็ลุ้นดิ นะฮะลุ้นกันตกลงมันยังไงกันเลือกตั้งเทศบาล นะฮะก็ปรากฏว่าเปิดตัวกันไปแล้วนี่ นะครับและตอนนี้มีคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยออกมาล่าสุด บอกว่าใครที่โดนปปชชี้มูลในส่วนขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นชี้มูลปุ๊บ สิ่งที่ตามมา ก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีโดยไม่ต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนซ้ำอีกนะฮะทำให้ท้องถิ่นตอนนี้ก็เอาแล้วสิละสัมละสายนะสิตกลงมันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับท้องถิ่นวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาแน่นอนจะมีการเลือกตั้งสมัครวันที่แปด ท้องถิ่นจะสมัครเทศบาลนะสมัครวันที่แปดมีนาคมคือวิเคราะห์กันไปนะ แล้วก็ปรากฏว่าจะมีการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยของเทศบาลเนี่ยวันที่ยี่สิบแปด นะครับมีนาคมนั่นหมายความว่าเลือกตั้งแน่นอนเพราะว่าผ่านมติครม.เรียบร้อยบางคนยังพูดถึงขั้นว่า กกต.มีการกำหนดวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์เอาทีละเรื่องนะให้เกิดความเข้าใจนะจะได้ไม่สับสน นะครับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครมีหรือยังยังไม่มี นะครับส่วนที่มีข่าวตอนนี้ ว่ามีการเตรียมพร้อมจะลงเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วและเมื่อสองปีที่แล้วก็เถียงกันว่าคนนั้นจะลงผู้ว่ากรุงเทพคนนี้จะลงผู้ว่ากรุงเทพจะแข่งกันระวังชักชาติกัดหญิงหน่อยผมตั้งคำถามเดียวนี่เลือกตั้งวันไหน ไม่มีอะเลือกตั้ง จนถึงวันนี้ก็พูดคำพูดเดิม นะครับคำพูดเดิมผมก็ตอบคำตอบเดิมอ่ะยังไม่มีเลือกตั้งกรุงเทพมหานครหรอก นะครับถ้ามีจะเป็นยังไงยังไม่ง่าย ทำไมยังไม่ง่ายอ่ะเอาไล่ทีละสเต็ป ทำไมมีการเลือกตั้งท้องถิ่น อ่ะให้เกิดความเข้าใจก่อน นะครับหลักประเทศไทยเดินอยู่ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย นะฮะนี่คือหลักของประเทศชาติคือยุทธการนี้ เป็นหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตนะครับ ไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยโดยมี ยุทธวิธีคือป้องปราม เยียวยา ฟื้นฟู เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศหกประการ ถ้าเข้าเฟสสองคือเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่น นั่นหมายความว่าอย่างไรเฟสแรกมันยังไม่จบเลยโควิดมันยังไม่จบเลย นั่นหมายว่าต้องเคลียร์โควิดให้เสร็จภายในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อน พอจบเรียบร้อยถึงจะเลือกตั้งท้องถิ่นได้ ถ้าไปเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มันก็จะเป็นการรวมคนหมู่มากและเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการติดโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นนี่คือหลักของชาติ นะ ประเด็นต่อไป การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมาหลังจากที่เราเดินกลยุทธ์ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปแล้วเนี่ย นะครับเข้าสู่การเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกเมื่อไหร่เมื่อชาติพร้อม รัฐบาลพร้อมคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อม มีเป้าหมายทำลายพวกต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือพวกล้มเจ้าเอาชัดตรงๆนะครับรัฐธรรมนูญเขียนเล่นงานพวกล้มเจ้าพรบเลือกตั้งเขียนมาเพื่อเล่นงานพวกล้มเจ้าให้อำนาจคณะกรรมการเลือกตั้งอย่างเต็มสูบ ชัดเจนนะ ง่ายๆไม่อ้อมค้อม นะครับ การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าทักษิณส่งคนมายี่สิบหกจังหวัดชนะเพียงสิบจังหวัดที่เหลือสอบตกสิบหกจังหวัดธนาธร ส่งมาสี่สิบสองจังหวัดปรากฏว่าแพ้ทั้งสี่สิบสองจังหวัด หนึ่งจังหวะสองโอกาสสามกระแส เพราะไปเดินหลักป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูไปแล้วไงพอเก็บเกี่ยว เห็นไหม มันเกิด social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม ผมต้องเรียนว่าหลักคิดนี้เป็นหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤต ถ้าคุณคิดสั้นๆคุณก็จะเห็นสั้นๆถ้าคุณคิดยาวๆนะครับ วางเฟสไว้เฟสสองเราจะเห็นว่าทำไมต้องมีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นและ ที่สำคัญในเชิงกลยุทธ์การจัดเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีภาคปฏิบัติการออกมาว่าจะต้องจัดหลังจากการเลือกตั้งสสและถ้าเมื่อจัด ต้องแยกจัด ไม่ใช่โอ้โหทั้งประเทศอบจสสไอ้อบจสอบต ต่างๆเนี่ยทั้งประเทศอบจอบจเนี่ย เละ นั่นหมายความว่าต้องทยอยเลือก ตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมดเลือกอะไรเลือกอบจจบหรือยังยังไม่จบแขวนไปสี่สิบสี่จังหวัดรับรองไปยี่สิบสองเลือก อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะฮะ สิบแปด และยังต้องมีใบเขียวใบแดงอีกนั่นหมายความว่าอบจจบหรือยังยังไม่จบ พอยังไม่จบเสร็จ มันจะไปเลือกตั้งเทศบาลได้ไง ตอนนี้เขาวางคร่าวๆถ้าสถานการณ์มันปกติ ผ่านมติครม.ไปแล้วคือยี่สิบแปดมีนาเขาประกาศหรือยังยังไม่ประกาศขณะที่ผมดังคิดยังไม่มีการประกาศมีคนเดากันว่าจะมีการเลือกตั้งวันที่ไอ้สมัครวันที่แปดยังไม่มี มันต้องดูเลย โควิดก่อน นะโควิดก่อนเป็นสำคัญ นะที่ผ่านมาเลือกตั้งระหว่างโควิดอบจ คาบลูกคาบดอกเสี่ยง จำเป็นไหมไม่จำเป็น นะครับมันเป็นกระบวนการการเก็บเกี่ยว ต้องไงใจเย็นๆก่อน เอาทีละส่วนเอาอบจให้จบ เลือกตั้งซ่องให้จบโหวตใหม่อะไรให้มันจบให้มันสิ้นอ่ะ นะฮะจากนั้นค่อยเข้าเทศบาล นะจากเทศบาลก็ต้องเคลียร์เลือกตั้งมาเสร็จเรียบร้อยก็ใบแดงใบเหลืองใบส้มว่าไป นะครับให้จบจะแขวนไม่แขวนก็เหมือนอบจ จากนั้นค่อยมาเข้าผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผมนึกบอกไง ถ้าเราเข้าใจหลักของการเมืองแล้วเราจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเพราะการเมืองมันมีจังหวะ มันต้องดูตัวแปรต้นคือโควิด สิบเก้า เคลียร์จบหรือยัง ถ้าเคลียร์ไม่จบจะไปเลือกตั้งท้องถิ่นก็วอนหาเรื่อง วอนหาเรื่องอะไรไปรวมคนหมู่มาก นั่นหมายความว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นจะกลายเป็นแหล่งรวมการติดโควิด สิบเก้า โดยไม่จำเป็นเงินเยียวยาจะต้องตามมาอีกเยอะแยะตะแปะไถเพื่ออะไร กกต.มีความพร้อมในการเลือกตั้งท้องถิ่นไหมมีเพราะอะไรงบประมาณที่ทิ้งไว้ก่อนการเลือกตั้งสสมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาหลักของชาติเนี่ยมันต้องเป็นการรวมคุยกันระหว่างกกต.กับนายกรัฐมนตรี ว่าจะเลือกไม่เลือกเพราะมันระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญ อำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามพรบเลือกตั้งมีสิทธิ์และอำนาจอย่างเด็ดขาด ถึงแม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษามาอย่างไรอำนาจเด็ดขาดจะอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งต่างจากแต่เดิม ยกตัวอย่างที่เส้นเช่นนะ กรณีของสุรพลเกียรติชัยยากร กกต.ชี้ว่าผิดไปแล้ว ปรากฏว่าศาลบอกว่าไม่ผิด นะครับ สุรพลเกียรติชัยยากรสามารถกลับมาเป็นตำแหน่งสสได้ไหมไม่ได้ นะครับสามารถมาเรียกเงินเงินจากกกต.ได้ไหมไม่ได้ นะครับกลับมายกเลิกสสที่เขาเลือกตั้งซ่อมแล้วมาแทนตัวเองได้ไหมไม่ได้ นี่คือหลัก ที่ผ่านมาในกรณีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับทักษิณได้เขียนจดหมายได้ทำคลิปวิดีโอนะครับยิ่งลักษณ์ก็ทำเพื่อที่จะสนับสนุน คนของตัวเองเข้าข่ายการครอบงำ นะพรรคการเมืองและนักการเมือง ซึ่งพรบเลือกตั้งเขียนไว้อยู่แล้ว เขียนไว้ทำไมเพื่อที่จะ จัดการกับขบวนการแบบนี้สั่งงานจากต่างประเทศแบบนี้เพราะมีประสบการณ์ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมา เพื่ออะไรไอ้คนแบบนี้ทำแบบนี้จึงเป็นที่มาของการแขวน ยาวๆซึ่งรวมไปถึงอะไร อบจ.เป็นตัวแบบ แล้วเทศบาลนะฮะเป็นตัวตามจากนั้นก็ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับเพื่อไทยตอนนี้ก็ถูกร้องเรียน ถูกครอบงำพรรคการเมืองมาแถลงไม่ช่วงไม่ยาก yes yes นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในกรณีนี้โดยเฉพาะธนาธร ไปตั้งกลุ่มการเมืองทำตัวเหมือนพรรคการเมืองไปส่งคนลง การกระทำความผิดสำเร็จเรียบร้อย ถ้าได้ก็โดนไม่ได้ก็โดนนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าโดนนี่คืออะไร นอกจากจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของการครอบงำทางการเมืองกระทำความผิดร่วมกันแล้วเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับทางแพ่ง ที่ต้องจ่ายเงิน ค่าเลือกตั้งแทน แสบนะพรบเลือกตั้งฉบับนี้ นะ ไม่ได้ให้การสนับสนุน กลุ่มที่ต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือทำลายชาติเลย นั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าใครก็ตามอยู่ในฝั่งสามนิ้วอยู่ในฝั่งล้มเจ้าได้ลงเลือกตั้งได้สมัครเลือกตั้งแต่ถึงแม้คุณจะได้เป็นคุณก็จะโดนแสบเผ็ดมากกว่าดูตัวอย่างสุรพลเกียรติชัยยากรดูตัวอย่างนะฮะ ที่เชียงใหม่ ดูตัวอย่างอีกหลายหลายคนที่โดนในกรณีเดียวกัน ยิ่งตอนนี้กระทรวงมหาดไทย นะครับ โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้บุคคลใดที่ถูกชี้มูลทางความผิดนะครับให้พ้นจากตำแหน่งไปเลย เป็นหลักการปราบปรามคอร์รัปชันโดยปกติจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัย ถ้าชี้มูลปุ๊บศาลตัดสินอย่างไอ้ปปช.ชี้อย่างไรก็แล้วแต่ ให้ขาดจากตำแหน่งทันที แล้วจนกว่าจะศาลพิพากษานู่นนะ นั่นหมายความว่าร่วงจากตำแหน่งทันที เกมตอนนี้ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมา ใครอยากจะเอ๊เฮ้เฮ้ คอยดูให้ดีแล้วกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของงานวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้คืองานสังเคราะห์ งานวิเคราะห์คือความเชื่อแต่งานสังเคราะห์ คือความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา